สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวเรื่องของคนเก่า EP ที่ 7 ในวันเสาร์ที่ 13 มีนาคม 2564 นะคะ 13 มีนาไหม น่าจะ 13 มีนานะ <laughs> เรามาดูกันก่อนค่ะว่าวันนี้เรื่องราวของคนเก่าที่คุณคนเก่าๆในชีวิตคุณแฟนเก่า คนคุยเก่า คนรู้จักเก่าๆที่คุณมาถามถึงเนี่ย ตอนนี้ ชีวิตเขาจะเป็นยังไง แล้วจะเป็นเรื่องราวของใครคนไหนในอาทิตย์นี้นะคะ ไม่รู้เดี๋ยวมาเปิดไพ่พร้อมกันนะคะ ก็ถ้ามีโฆษณาขึ้นก็ฝากติดตามรับชมโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กันด้วยนะคะ ก็เป็นดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัว เพราะฉะนั้นสถานการณ์อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลย แล้วเหตุผลเหตุการณ์ผลลัพธ์อะไรอย่างเงี้ยที่จะเกิดขึ้นในอนาคตน่ะ มันอาจจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่อาจหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นฟังเพื่อเป็นแนวทางแล้วก็อย่าอินมากเกินไปนะคะ ก็โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณที่เข้ามาดูคลิปเนี้ยกับคนเก่าๆที่คุณมาถามถึงเนี่ยก่อนที่จะเลิกกันเนี่ย เป็นยังไงบ้างคะสถานการณ์ความสัมพันธ์ของพวกคุณเป็นยังไงบ้างเอ่ย ขอ5ใบค่ะ อาทิตย์นี้ใช้ Universal Celtic Tarot ทั้ง3คลิปเลยนะคะ Two of Cups The Wheel The Hangman Death 8ดาบ เดี๋ยวขอขยายหน่อยค่ะว่า8ดาบคืออะไรเอ่ย Ace of Wands Ace of Cups แล้ว The Wheel คืออะไรคะ King of Wands Justice 9ดาบ สถานการณ์ของชาวเรื่องของคนเก่านะคะ ก่อนที่พวกคุณจะเลิกกันไป ปิ่นคิดว่าพวกคุณน่าจะมีความรู้สึกรัก แล้วก็มีความรู้สึกดีๆให้กันแหละ ถ้าเป็นในกรณีที่ยังไม่ได้คบกันนะ แต่ว่าถ้าเป็นกรณีที่ แต่ว่ามันก็ค่อนข้างชัดนะว่าอาจน่าจะเป็นคนที่เหมือนแบบเคยคบหากันเป็นจริงเป็นจังมาแล้วนะคะ ในอดีตนะ แล้วทีนี้เหมือนว่าในช่วง มันเกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่เหมือนมันเป็น destiny โชคชะตาที่ว่ามันกำหนดมาว่ามันจะต้องเกิดนะคะ ก็คือเกิดแบบ ให้พวกคุณจะต้องเลิกลากันหรือว่าจบความสัมพันธ์กันไปนะคะ เพราะว่า มันเป็นเหมือน 1นะคะก็คือความสัมพันธ์เนี้ยมันอาจจะ ไม่มีความคืบหน้าอะไรไปมากกว่านี้อะหรือว่าคนที่คุณเคยคบหาหรือว่าดีลด้วยเนี่ยเขาน่าจะเหมือน อยู่ดีๆก็นิ่งหายเงียบหายไปอะไรของเขาอะค่ะเหมือนอยู่ในสภาวะที่ว่าเขาเหมือนดูเอื่อยๆเฉยๆเหมือนไม่ take action ไม่ทำอะไรประมาณนี้อะแล้วมันทำให้คุณเซ็งนะคะแล้วก็เลยมีการจบกันไปเป็น The Death แบบนี้นะแล้วทีนี้8ดาบมันขึ้นมานะคะว่า ก็คือ ถ้าไม่ได้จบกันไปแล้วมีใครคนใดคนหนึ่งไปแบบไปมีมือที่3หรือว่าไป มีคนใหม่แล้วนะคะก็คือยังโสดด้วยกันอยู่ทั้งคู่แต่ว่าแค่เลิกกันไปนะมันจะเป็นภาวะที่ว่าตัวคุณเองเนี่ยอาจจะรู้สึกอึดอัดเพราะว่าเหมือนคุณน่ะอยากจะเริ่มต้นใหม่กับเขา หรือว่าเหมือนแบบแต่คุณรู้สึกว่าเหมือนความสัมพันธ์เนี้ยมันถูกพักไว้อะค่ะมันถูกพักไว้แบบอยู่นิ่งๆมาสักพักหนึ่งแล้วอะคุณเองน่าจะแบบอยากจะเคลียร์อยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่อะไรอย่างเงี้ยแต่เหมือนประมาณว่า มันดูจะ ยังไม่ถึงเวลาค่ะ ปิ่นพูดแล้วงงไหม คือมันเป็นภาวะที่เหมือนความสัมพันธ์เนี้ยมันถูกพักไว้ก่อนก็คือการเลิกกันไปเนี่ยมันเป็นเหมือน destiny ที่กำหนดมาว่ามันจะต้องเลิกกันก่อนอะไรประมาณนี้อะค่ะหรือว่าถ้าไม่ใช่ว่าคุณอยากจะเริ่มต้นกับเขาใหม่มันอาจจะเป็นภาวะที่ว่า ถ้าบางคู่ที่จบกันไปแบบไม่เคลียร์ มันจะเป็นภาวะที่ว่าคือแบบเฮ้ยแบบฉันอยากเริ่มต้นใหม่แล้วแต่แบบฉันก็เริ่มต้นไม่ได้เพราะว่า ไอ้คนเก่าๆเนี่ยมันยังไม่เคลียร์เลยว่าตกลงเราจะเลิกกันหรือว่าจะอะไรยังไงประมาณนี้อะค่ะคือมันจะเริ่มต้นใหม่มันก็เริ่มไม่ได้เพราะว่ามันยังไม่ได้พูดชัดๆกันว่าเราเลิกกันแล้วอะไรประมาณนี้สำหรับบางคู่นะที่จบกันแบบไม่เคลียร์สักเท่าไหร่นะคะ หรือว่า อาจจะเป็นเพราะว่าที่เลิกกันไปเนี่ยมันเหมือนแบบตอนเนี้ยเวลานี้มันยังไม่ใช่อะค่ะ เหมือนแบบพักไว้ก่อนเนาะแบบ ถ้าตอนนี้มันยังไม่สามารถจะคืบหน้าอะไรในความสัมพันธ์ได้อะก็เลิกกันไปก่อนละกันอะไรประมาณนี้ เป็นฟีลลิ่งแบบนี้แต่ว่าคือหน้าไพ่สัปดาห์นี้ไม่ขึ้นเกี่ยวกับเรื่องมือที่3เลยนะคะ แต่ว่ากรณีมันก็อาจจะแบบอาจจะมีบางกรณีที่มันกว้างๆเหรอเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะแล้วทีนี้เราจะมาดูกันว่าตอนนี้สถานการณ์ชีวิตของคนเก่าๆของคุณเนี่ยเขาเป็นยังไงบ้างเหรอคะในตอนนี้ 5ใบค่ะ 8เหรียญค่ะ 6ไม้เท้า Queen of Wands 10ถ้วย 10เหรียญ เดี๋ยวดูหน่อยนะคะว่า 6ไม้เท้านี่เรื่องอะไรเอ่ย 3ดาบ Page of Wands High Priestess ชีวิตของคนเก่าคุณในตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ปิ่นมองว่าเขามีการเหมือนแบบ ค่อนข้างที่จะพยายามโฟกัสกับเรื่องการงาน การหาเงินมากๆ หรือว่าถ้ายังเรียนอยู่ก็คือโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องการเรียนนั่นแหละค่ะ แล้วทีเนี้ยเหมือนเขาโฟกัสเพื่อที่จะให้ชีวิตตัวเองอะเหมือนได้มีการประสบความสำเร็จนะในช่วงนี้ แล้วก็ปิ่นคิดว่าน่าจะมีการประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีสำหรับสิ่งที่เขาพยายามทำมาตลอดนะคะ แล้วทีเนี้ย บางท่านเนี่ยก็คือคนเก่าๆของคุณเขาคิดว่าเขาเหมือนอยากจะกลับมาเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆกับใครบางคนที่ก่อนหน้านี้เคยเลิกลากันไปหรือว่าเคยทำให้เสียใจในความสัมพันธ์นะคะ เขาเองมีความรู้สึกว่า เหมือนเขามีความปรารถนาที่อยากจะกลับมา แต่ว่าตอนนี้นะคะ ถ้าเกิดว่า เขายังโสดเนี่ย มันแปลว่า เขาก็ เหมือนค่อนข้างที่จะแฮปปี้ดีนะคะ หมายถึงพลังใจของเขาน่ะแฮปปี้ดี แล้วก็เหมือนเรื่องราวอะไรต่างๆในชีวิตครอบครัวเพื่อนที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ย ก็แฮปปี้มากๆ แล้วก็ตอนนี้การงานการเงินเขาค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะคะ ดูมีความมั่นคงมากๆ แล้วทีนี้แต่ว่าถ้าเขาเป็นคนที่มีครอบครัวหรือว่ามีคนใหม่ๆไปแล้วเนี่ย มันจะเป็นภาวะที่ เขาคิดว่าเขาอยากจะกลับมาหาใครสักคนหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้ชีวิตไอ้ที่เขามีครอบครัวมีคนของเขาอยู่แล้วเนี่ย มันก็มีความสุขดี ซึ่ง เขาก็ คงจะ ไม่เลือกที่จะทิ้งคนของเขาหรือว่าครอบครัวของเขานะคะ มันเป็นภาวะแบบนี้นะ ชีวิตเขาค่อนข้างจะดีมากเลยนะคะตอนนี้ โอ้โห เปิดไพ่มาไม่เคยเจอชีวิตใครดีขนาดนี้เลยนะคะ แล้วมาดูกันค่ะว่าตอนนี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณอยู่บ้างนะคะ เรามาดูกัน 5 ใบค่ะ King of Pentacles เก้าไม้เท้า The Chariot โอ้ย ถ้าเขายังโสดอยู่นะคะ เขาก็รู้สึกว่าเขาเหมือนอยากจะมีความมั่นคงให้คุณแล้วนะ อยากจะเหมือนแบบ อยากจะพุ่งเข้ามาหาคุณน่ะ อยากจะเดินทางมาหาคุณเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้เหมือนเขาทำได้แค่คอยแอบมอง แอบสอดส่องตามโซเชียลมีเดีย หรือว่าคอยเฝ้าดูชีวิตของคุณอยู่ว่าชีวิตของคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ หรือว่าบางท่านเนี่ยอาจจะอยู่ไกลกันด้วยก็ได้ แล้วเขารู้สึกว่าอาจจะมีไลฟ์สไตล์ความคิดเห็นอะไรอย่างเงี้ย มุมมองการใช้ชีวิตที่มันแตกต่างกันนะคะ แล้วทีเนี้ย แต่เขารู้สึกว่า เขาท้ออ่ะ เขาคิดว่ามันต้องยากแน่ๆเลยนะ ถ้าแบบเขาจะเข้าหาคุณนะคะ ตอนนี้เขาก็เลยทำได้แค่เงียบๆกับตัวเองก่อนนะ เหมือนแบบเก็บความรู้สึกเก็บอารมณ์ไว้กับตัวเองอะค่ะ ไม่ได้พูดออกมาหรือว่าไม่แสดงออกมาเลยว่าคิดถึงคุณ แต่ว่าจริงๆอาจจะแอบส่องอะนะคะ แต่ว่า ถ้าเป็นคนที่เขามีคู่หรือว่ามีใครอยู่แล้ว หรือว่ามีใหม่ไปแล้วเนี่ย มันเป็นภาวะที่ เขาก็ยังเหมือน เขาก็อยากจะมอบความมั่นคงในความสัมพันธ์ให้คุณแหละนะ แต่ว่าด้วยแบบอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นในชีวิตที่ก็คือการที่เขามีคู่ไปแล้วเนี่ย มันยากที่เขาจะสามารถมาพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณไปได้ ก็คือมันเป็นภาวะที่เขาก็ทำได้แค่แอบมองชีวิตคุณ แล้วก็เหมือนเก็บไว้ในใจเงียบๆคนเดียว คิดถึงเงียบๆดีกว่าอะไรประมาณนี้นะคะ สำหรับคนที่เขามีใครคนใหม่ไปแล้ว หรือว่ามีคู่อยู่ก่อนหน้านี้แล้วนะแล้วมาดูกันค่ะว่าเขาคนนั้นเนี่ยจะกลับมาไหมคนเก่าๆของคุณ สำหรับคนที่ยังรอคนเก่าๆอยู่นะคะ Page of Pentacles ค่ะ Queen of Pentacles โอ้โห Queen of Cup ทำไมมีแต่ Queen ขึ้น The Emperor The World เดี๋ยวขอขยายหน่อยนะคะว่าThe Emperor คืออะไรบ้าง Magician Knight of Wands มีโอกาสที่เขาจะติดต่อกลับมาหรือว่ากลับมาหาคุณนะคะ มันเป็น ถ้ากลับมาจริงๆ น่าจะกลับมาประมาณว่าเหมือนเนียนๆมากกว่าค่ะ มาแบบเนียนๆแบบเฮ้ยเราคุยกันแบบเป็นเพื่อนพี่น้องกันไปก่อนก็ได้อะไรอย่างนี้นะ <laughs> ถ้าเขากลับมานะคะ แล้วก็ ตัวคุณเองเนี่ยอยู่เฉยๆดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเขาก็เอาความรักมามอบให้คุณเองนะ แล้วทีเนี้ย The Emperor แต่ว่าการมาของเขามันอาจจะมาในลักษณะที่เนียนๆ แล้วก็เก๊กๆด้วย คือเขาไม่ได้แสดงออกว่าเขาคิดถึงคุณอะไรอย่างเงี้ย แต่แบบอยู่ดีๆอาจจะทักมาแบบเป็นไงบ้าง สบายดีไหมอะไรอย่างงี้นะคะ แต่ว่าเขาเป็นคนที่ เขาจะคิดวิธีที่แบบดูฉลาดที่สุดในการที่จะเข้าหาคุณนะคะ แต่ว่าทั้งๆที่จริงๆอ่ะเขาอยากจะพุ่งเข้าหาคุณมากๆเลยนะ แต่ว่าเหมือน มันทำไม่ได้ค่ะ เขาก็เลยต้องทำแบบเก๊กเป็นหน้านิ่งแบบนี้อะค่ะ คือจะแสดงออกชัดเจนไม่ได้ว่าอยากเข้าหาเธอมากแต่แบบ เก๊กไว้ก่อน <laughs> อะไรประมาณนี้อะนะคะ เพราะว่าเหมือนว่า เขาเองก็ยังมีความเหมือนกังวลอยู่นะว่าถ้าเกิดว่าเข้าหาคุณอีกครั้งเนี่ย มันจะโอเคหรือเปล่า คุณจะโอเคกับเขาไหม ประมาณนี้อะนะคะ เป็นรูปแบบประมาณนี้ ถ้าถามว่าเขาจะติดต่อกลับมาไหมนะ ก็โอเคค่ะ ไพ่ทาโร่จบแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูคำแนะนำกันนะคะว่าไพ่ Oracle ของเราเนี่ยมีอะไรแนะนำชาวเรื่องของคนเก่า EP 7 ในวันนี้บ้าง วันนี้ใช้ Unicorn Card นะคะ เปกาชุด เปกาซุสนะคะ ใบนี้บอกว่า อยากให้คุณเนี่ยจะอยากจะให้คุณเปิดใจนะคะ เปิดใจ เปิดโอกาสใหม่ๆนะคะ ให้กับคนที่จะเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นทั้งคนเก่าคนใหม่อะนะคะ ก็คืออยากจะให้คุณเปิดใจนะคะ เปิดใจเพื่อที่จะได้พบเจอกับอะไรใหม่ๆที่มันดีๆเนาะ แล้วก็ Queen of the Unicorn นะคะ ออกมาบอกว่า คุณน่ะ คือหมายความว่า เหมือน จักรวาลแล้วก็พระเจ้าอะไรอย่างเงี้ย คอยอวยพรให้คุณได้เจอกับความรักที่ดีๆ ชีวิตที่ดีๆอยู่นะคะ แล้วก็ฟีเจอร์เนี่ยออกมาบอกว่า This calling card from the unicorn tell you they are near you มันหมายความว่า หมายความว่า บางทีอะโอกาสใหม่ๆ คนใหม่ๆที่ดีๆ หรือว่าคนเก่าๆที่เขาดีๆ แต่ว่าอาจจะแค่แยกย้ายกันไปเพราะว่ามันยังไม่ลงตัว ชีวิตยังไม่ลงตัวอะไรอย่างเงี้ย บางทีเขาอาจจะเตรียมตัวแบบว่าใกล้ที่จะเข้ามาหาคุณแล้วนะคะ หรือว่าคนใหม่ๆเนี่ยอาจจะอยู่ใกล้ๆตัวคุณก็ได้ ก็ลองเปิดใจดู แล้วก็ Archangel Michael นะคะ ออกมาบอกว่า เหมือน อยากจะให้คุณเนี่ย อยากจะใช้ อยาก เอ้ย ไม่ใช่สิ อยากจะให้คุณเนี่ย ใช้แบบอะไรนะ ใช้เหตุผลแล้วก็ประสบการณ์ชีวิตอะไรต่างๆเนี่ย ตัดสินใจในสิ่งที่คุณเห็นว่ามันเป็นความจริง เพื่อที่มันจะช่วยให้คุณน่ะ ได้พบเจอกับสิ่งดีๆในชีวิตน่ะนะคะ หมายถึงว่าถ้ามีประสบการณ์อะไรในชีวิตอะ เราก็เอามันมาเป็นเหมือนบทเรียน เอามาเป็นแนวทางในการตัดสินใจก็ได้นะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าโอกาสใหม่ๆจะไม่ดีเสมอไปนะ อยากให้ทุกคนลองเปิดใจดูนะคะ แล้วก็เรามาดู <laughs> Moonology Oracle Card กันนะคะ ว่ามีคำแนะนำอะไรให้ชาวเรื่องของคนเก่าวันนี้บ้าง Be bold and make the first move นะคะ ก็คือบางคนที่อยากจะ move on เนี่ย แน่นอนแหละ คุณ อย่ามัวแต่คิดนะคะ คุณจะต้องเริ่มลงมือทำสิ่งแรกได้แล้ว สิ่งแรกก็คือการ ก้าวเข้าไปในสเต็ปแรกก่อน คุณถึงจะ move on ได้ คือคุณต้องเริ่มลงมือก่อนนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันถึงจะเริ่มต้นขึ้นได้ ไม่ใช่แบบมัวแต่กลัว แล้วก็มัวแต่อยู่กับที่เนี่ย มันก็จะ ไม่สามารถที่จะเดินหน้าได้ใช่ไหมชีวิตน่ะ แล้วก็ a time to give rather than take นะคะ มันเป็นเวลาที่ คุณเนี่ยจะให้มากกว่าที่จะได้รับ มันหมายความว่ายังไง หมายความว่า ความสัมพันธ์ใหม่ๆที่คุณจะได้เจอ หรือว่าคนเก่าๆที่กลับมาเนี่ย มันอาจจะเป็นเวลาที่ คุณจะต้อง ทุ่มเท ให้มากกว่า ที่คุณจะได้รับจากเขาก็ได้นะคะ ใบที่3ออกมาบอกว่า the energy is gaining momentum นะคะ ใบนี้ปิ่นคิดว่าเหมือนแบบ เหมือนแบบเขาพูดยังไงนี้ เหมือนถ้าเปรียบเสมือนก็เหมือนแบบเหมือนแสงดวงตะวันใกล้จะลับขอบฟ้าแล้ว อะไรประมาณนี้อะค่ะ คือแบบว่า อย่าถ้าแบบเจอคนดีๆอะไรอย่างเงี้ยอย่าคิดนานนะคะ แบบว่า ลองศึกษาไปก่อนได้นะ อย่ามัวแต่เล่นตัวมากเล่นตัวมากแล้วเดี๋ยวเขาหายวับไปช่วยไม่ได้นะ แล้วก็ Don't let your past hold you back นะคะ ใบนี้ออกมาบอกว่า อย่าปล่อยให้เรื่องราวต่างๆ หรือประสบการณ์ชีวิตในอดีตที่มันเลวร้ายเนี่ย มาทำให้คุณไม่กล้าที่จะเปิดใจรับโอกาสใหม่ๆ จากคนใหม่ๆนะคะ คืออย่าให้แบบเรื่องราวในอดีตน่ะมันมามีผลมีอิทธิพลต่อชีวิตคุณในปัจจุบันนะคะ ขอให้คุณดำเนินชีวิตไปด้วยความมีสติ แล้วก็เหมือนใช้ความคิดเยอะๆนะคะทุกคน ก็เป็นกำลังใจให้กับชาวเรื่องของคนเก่าทุกท่านนะคะ หากตรงหรือไม่ตรงกับท่านใดก็คือสามารถคอมเมนต์มาบอกเล่ากันได้นะคะ แล้วก็ฝากติดตามดูโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้กันเล็กๆน้อยๆด้วยก็ได้นะคะ ก็วันนี้ปิ่นไปแล้ว เดี๋ยวขอให้ทุกคน เจอแต่ความรักแล้วก็สิ่งที่ดีๆในชีวิตนะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันค่ะ สวัสดีค่ะ